สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Grow a Garden อัปเดตล่าสุดวันนี้เลย เรามาดูกันบ้างนะว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะ อันดับแรกเราไปดูที่เกียร์ก่อนเลยนะ สิ่งที่อัปเดตมาในเกียร์ก็จะมี นี่ครับ Cleaning Spray นะ ราคา สิบห้า ล้านนะ ความสามารถพิเศษของอันนี้ก็คือลบ buff นั่นเองนะ ลบสถานะผลไม้ของเราหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองลบให้ดูนะ เอาอย่างอันนี้แล้วกันนะ อันนี้จะเป็น Foxglove นะครับ ผมก็จะมี Pollinate Shock แล้วก็ Wet นะ นี่เล็งครับเล็ง ฉีด ปิ้ว นี่ สถานะผมหายหมดเลยนะ ไม่รู้นะครับว่าเกมนี้ทำไปเพื่ออะไรนะ อันนี้ก็เป็นอันแรกนะครับที่อัปเดต เรามาดู Seed Shop กันบ้าง สิ่งที่อัปเดตมาใหม่ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะมีผลไม้มาใหม่อันหนึ่งนะ เนี้ย Sugar Apple ส่วนตัวผมก็ยังไม่มีนะ ราคา แปดร้อยสิบเก้า Robux ใครรวยก็ซื้อไปได้เลย มีอัปเดตมาอันเดียวฮะ กิจกรรมที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมี crafting นะครับ เป็นการ craft ของนั่นเองนะ อันนี้ผมก็เพิ่ง craft ไปนะ craft ไข่ รู้สึกว่าจะเสร็จแล้วนะ ใช้เวลานานมากเลยฮะ เรียบร้อยฮะ อันนี้ผมใช้เวลาไปสองชั่วโมงก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่ผม craft ไว้เหมือนกันนะ ก็จะเป็น seed pack เนาะ นี่ อันนี้เป็นไข่มดนะครับ อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่ผมได้มานะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยครับ วิธีเล่นนะ นี่ แล้วก็มาดูที่ craft นะ ว่าเราจะ craft อะไร ส่วนตัวนี้ผมจะเอาของที่มันยากๆก่อนแล้วกันนะ อันนี้ผม craft ไปเลยครับ ก็จะใช้ไข่ผึ้ง แล้วก็ honey ยี่สิบห้า ใช้เวลา craft สองชั่วโมงนะ สองชั่วโมง สองชั่วโมง ต่อมาผมจะ craft อันนี้นะ pack bee ใช้ไข่ผึ้ง ทานตะวัน แล้วก็ Purple Delini นะ แล้วก็น้ำผึ้งอีก สองร้อยห้าสิบ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่พอนะ น้ำผึ้งกิจกรรมนี้ใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไว้เยอะๆเลยฮะ ใช้บ่อยมากเลย กิจกรรม crafting เนี่ยมันจะมีสองโต๊ะนะครับ จะเป็นโต๊ะหมีแล้วก็โต๊ะเมล็ดพืชนะ เราจะมาดูทีละอย่างละกันครับ เอาเป็นโต๊ะหมีก่อนนะ โต๊ะหมีก็จะมีพวกสปริงเกอร์ใหม่นะครับ สปริงเกอร์ที่ทำให้มะพร้าว แก้วมังกร มะม่วงเนี่ยโตขึ้นอย่างมากนะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะ ส่วนที่สองก็จะเป็นองุ่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะ ทำให้โตเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกนะ พริก Ember Lily โกโก้ฮะ อันนี้ก็ใช้ส่วนผสมมันนะ ใช้สปริงเกอร์ด้วย master ฮะ อันนี้ใช้ godly นะ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะ แตงโมสามอัน แล้วก็ master sprinkler ทำให้แตงโมใหญ่ขึ้น ผมมองว่าอันนี้มันไม่คุ้มเท่าไหร่นะ แตงโมมันไม่ได้ราคาแพงฮะ อันนี้ก็ Flower Foster นะ ใช้ Orange Tulip แล้วก็ดอกสีเหลืองนะ ใช้สปริงเกอร์ธรรมดาสองอันนะ อันนี้ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่าราคามันไม่สูงอะ่ะ แล้วก็จะมี สปริงเกอร์ที่อันนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะ ก็จะมี bamboo ต้นถั่วแล้วก็เห็ดนะ ผมมองว่าอันนี้มีสองอันนะครับ มีพวก pepper แล้วก็ต้นเห็ดเนี่ยแหละที่มันพอจะมีราคาสูงบ้าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ทั่วไปนะ สเปรย์ที่เพิ่ม mutation นะ โอเคครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทีมงานเขาแจกให้ผู้เล่นทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นนกฮูกตัวใหม่นะครับ นกฮูกติดสถานะภูเขาไฟนั่นเองนะ วางไปเลยครับ อันนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะ รับได้เหมือนพวก chicken zombie ฮะ หมดแล้วหมดเลยนะ ส่วนใครไม่ทันก็เสียใจด้วยฮะ นี่สัตว์เลี้ยงแจกฟรีฮะ หน้าตาน่ารักดีครับ มันจะมี passive นะครับ ความสามารถก็ทุกๆ สิบห้า นาทีเนี่ย จะทำให้ผลไม้เราติด mutation นะ ก็ไม่รู้ว่าขายได้แพงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวถ้ามันติดแล้วผมจะเอาราคามาให้ดูนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมา craft ของที่มัน craft ยากที่สุดแล้วกันนะ ก็จะเป็น pack bee นั่นเองฮะ สิ่งแรกที่ผมต้องใช้ก็คือนี่นะ ไข่ดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็น้ำผึ้งอีก สองร้อยห้าสิบ นะ ตอนนี้ผมก็เตรียมมาครบแล้วครับ ก็เตรียมพร้อมเนี่ย มันใช้เวลาในการทำสี่ชั่วโมงเลยนะ กด craft ไปได้เลย ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็เอา item ใส่ไปฮะ ใส่ไปทีละอย่างฮะ ใส่ไข่ไปก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ sunflower นะ ใส่ไปเลย ดอกไม้ที่เหลือ ปุ๊บ เตรียมพร้อมฮะ กด craft ไปได้แล้ว สามชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีฮะ ก็สี่ชั่วโมงฮะ ระหว่างนี้เราก็ เอ เอฟ เค หรือว่าออกจากเกมไปได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งรอมานะ เดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงเจอกันใหม่ฮะ เราก็จะเราก็จะได้ของแล้ว pack bee นั่นเองนะ โอเคครับ เรามาดูส่วนต่อไปกันบ้าง อันนี้จะเป็นเมล็ดพืชนะ เมล็ดพืชที่มาใหม่ทั้งหมดเลย เราต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ Craft Seed Pack นะ เริ่มต้นนะฮะ ใช้ Honey สิบ แล้วก็ใช้ Flower Seed Pack ธรรมดานะครับ หนึ่งอัน Flower Seed Pack ธรรมดาเนี่ยหาได้จากไหนนี่ หาได้จากคนนี้เลย นางพญาผึ้งฮะ เนี่ย เราต้องมาซื้อก่อนนะ ใช้ไปแล้ว เก็บ เก็บดองไว้เยอะๆครับ เพราะว่ามันต้องใช้นะ แพทนี้ใช้น้ำผึ้งเยอะมากนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเนี่ย ดอกไม้ใหม่นะ ขอคลัตอันนี้เหมือนเป็นแครอทไม่น่าใช่นะ Violet corn เออเบนโดนะครับ แล้วก็โกโก้ไวนะ อันนี้ dragon pepper ครับ เรามีโอกาสได้นะ สายฟรีทำได้ฮะ ใช้เวลานิดนึงฮะ ผมเห็นคนได้หลายคนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะดองไว้เยอะๆนะ อันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องทำฮะ ใช้เวลาทำ ยี่สิบ นาที ต่อไปก็จะเป็น Manuka flower อันนี้เป็นดอกเก่านะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะมีแล้วล่ะ ใช้เวลาทำสิบนาทีนะ ไอเทมก็ตามนี้เลยฮะ ของไม่ได้หายากเลยครับ อันนี้เป็นของถูกเนาะ หาได้ทั่วไป อันนี้ก็เป็นดันดาเลียนนะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะมีแล้วครับ มันไม่ใช่ดอกไม้ใหม่นะ bamboo สองอัน Manuka flower อันหนึ่ง น้ำผึ้งยี่สิบ ใช้เวลาทำสิบหกนาทีนะ อันนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่ฮะ ต่อมาก็จะเป็น ลาเมล่า ลาเมล่านี่ก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับ ใช้เวลา craft ยี่สิบ นาที ใช้ pumpkin สองอัน เดลเดียนอันหนึ่งแล้วก็ seed pack ด้วย น้ำผึ้งสี่สิบ นะ อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะครับ honeysuckle นะ ใช้เวลาทำ ยี่สิบสี่ นาทีฮะ pink lily purple dandelion แล้วก็ honey แปดสิบ นะ อันนี้ก็ใช้เวลานิดหนึ่งฮะ อันนี้ bee balm นะครับ เป็นอันใหม่นะ craft สิบห้า นาที ใช้ดอกไม้ใหม่ lavender honey สิบ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในการ craft แต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาทีฮะเอาเป็นว่าผมจะ craft ให้มันหมดทุกอย่างแล้วค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ ไอเทมก็ประมาณนี้ใช้เวลานานอยู่ฮะแล้วเจอกันใหม่ฮะ